ดูวิวรอบภูเขา
นอกจากองค์พระพุทธรูปตั้งตระหง่านสะดุดตาแล้วนั้นที่ด้านหลังองค์พระพุทธรูปก็เจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ความกว้าง
ข้างๆองค์พระใหญ่นะครับ ว่าทั้งสูงทั้งใหญ่ไหม น่าชมไหม
20 เมตร ความลึก 50 เมตร
สวยไหม
จังหวะที่ย่างเท้าก้าวเข้ามา ก็จะได้สัมผัสกับความเย็นสบายของลมที่พัดผ่านให้ความรู้สึกถึงความร่มเย็นเป็นสุขของสถานที่แห่งนี้ได้จริงๆ ในอุโมงค์ยังมีการแกะสลักหินเป็นรูปพระพุทธองค์ มีความวิจิตรงดงามเป็นลายหินอ่อนที่เกิดจากการแกะสลักเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานที่ผนังถ้ำและมีพระแม่ธรณีมวยผมพระแก้วมรกตรอยพระพุทธบาทจำลองบริเวณรอบๆองค์พระยังมีการแกะสลักแผ่นหินเป็นประวัติของพระพุทธเจ้า สุวรรณหลวงพ่อสร้างขึ้นมาพร้อมกับการเริ่มแกะสลักพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิโดยเปิดให้ผู้คนเข้ามาสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอีกด้วย พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นอกจากจะเป็นประติมากรรมอันงดงามและยิ่งใหญ่แล้ว ยังใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจในวันสำคัญต่างๆทาง
360 องศาพอดีเลยครับ